สวัสดีครับ นี้ก็จะมารีวิว ปืนอัดลมยุคเก้าสิบนะครับ เหมือนเดิม อันนี้ก็จะเป็นทรงหนึ่งเก้าหนึ่งเหมือนเดิมเลยนะครับ นี่ แต่อันนี้ ไม่ได้เขียนยี่ห้อไว้นะครับ แต่ถ้าเทียบเป็นปืนจริง น่าจะเป็น เรียกว่าหกนิ้วหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ แบบทำแบบทรง ลำกล้องยาวครับ หรือเป็นตัวต่อ ต่ออะไรผมไม่แน่ใจตัวข้างหน้าเนี่ยครับ ทำลักษณะให้เป็นเหมือนปืนจริงนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็น เซฟแบบพักนิ้วนะครับ อันนี้ อันนี้ก็ หลังหลังอ่อนแบบยาวอ่ะ เนี่ยเซฟสองฝั่งนะครับแหมทำเลียนแบบ นกกลม เอ่อ ศูนย์เล็ง เรียก target ใช่ไหมฮะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ครับลองดู ครับสวยๆกันเลย เดี๋ยวเราจะมาลองดูครับว่าจะยังยิงอยู่ได้ไหมครับ อันนี้ก็ประมาณยี่สิบกว่าปีเหมือนกัน ปลดแม็กครับ อันนี้ก็จะเหมือน กระบอกที่แล้วนะฮะที่เคยรีวิวก็คือลูกป้อนด้านหลังนะหรือจะป้อนทางนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าสามารถจะเก็บลูกได้เดี๋ยวเรามาลองใส่กันดูเลยครับ น้ำมันที่เห็นนี่เป็นซิลิโคนนะครับ ที่ไว้ฉีดบีบีกันทั่วไปนะฮะ ไม่มีอันตรายต่อพลาสติกนะฮะ ก็ฉีดรักษาไว้นะครับ ให้ใส่เข้าไปแล้วก็ ดึงสปริงลงมานะครับ สังเกตมันจะมีรูแต่ว่ามองจากกล้องนี้เนี่ยนะครับ จะมีรูตรงนี้ ครับ แล้วก็เขย่า เขย่าขึ้นมานะครับ ปึ๊บอ่า นี่ครับ ก็จะเต็มเป็นลูกแถวเดียวนะครับ เต็มขึ้นมาอย่างนี้ เดี๋ยวมาลองเลยว่าจะยังยิงได้อยู่หรือเปล่านะครับ ลองไปพร้อมๆกันเลย ไปครับ เป้าก็จะเป็นเป้าเดิมนะครับ มา ลองดูครับ โอ้โห กินต่ำครับ เดี๋ยวนี้เล็งเล็งจริงครับ ไม่เล็งผ่านกล้องครับ โอ้โห เสียงดีกับกระบอกที่แล้วนะครับ แต่ผมว่าความแรงนะครับ อันนี้ระยะสี่เมตรครับ โอ้โห ผู้ยิง ยิงยังไงไม่โดนเลย โอ้ย มีรูอยู่ครับ มีรูเข้าจอกกระดาษแข็งอยู่นะครับ นู้นนะครับ โอ้ อืม กินต่ำครับ กินต่ำครับแต่ยิงยิงไม่โดนครับ นี่โดนไปแล้วครับหนึ่งครับ โดนไปสองครับ เริ่มจับศูนย์ได้ครับ อ่า หมดแล้วครับ อารมณ์สปริง ลูกหมดสไลด์ไม่ค้างนะครับ อืม ครับ ก็ยังใช้ได้นะครับ ปืนยุคเก่านี่ถือว่าแข็งแรงทนทานนะครับ ลูกสูบยังไม่หักไปซะก่อนนะครับ ไม่เหมือนสมัยนี้ ทำ ออกมาแป๊บเดียวพลาสติกก็บางงองแก่งนะฮะแป๊บเดียวหัก